สวัสดีค่ะ พบกับพี่อุ๋มอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามาเก็บเมล็ดบอนสีกันดีกว่าค่ะ ตัวนี้เป็นบอนสีลูกไม้ค่ะ ที่ใช้การผสมเกสรที่อยู่ในตัวของเขาเองในฝักเดียวกันนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยว่าจะเก็บแบบไหนมีวิธีทำยังไงต่อไป นิ้วมือ นิ้วที่เล็บดำไปนิดนึง <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เราปกติเราจะต้องหุ้มฝักเขาไว้นะคะ ก็คือเอาตัวถุงค่ะที่มันระบายอากาศได้ดีหุ้มฝักเขาไว้ในกรณีที่ฝักเขาแตกเห็นไหมคะ ฝักเขาแตกแล้วเขาจะได้ไม่ตกหล่นลงไป แล้วก็อ่าอ่าพวกมดจะได้ไม่กัดกินค่ะ อ่ะเรามาตัดฝักออกกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ตัดออกมาก็ได้แบบนี้ตามในภาพเลย จากนั้นนะคะ เอาถุงที่ห่อตัวนี้ออกแล้วเราก็เอาฝักออกมาค่ะ เอาออกมาล้างน้ำกันดีกว่า จริงๆถ้าจะบีบเลยก็ได้ค่ะ แต่ว่าเอาออกมาล้างน้ำก่อนดีกว่า บางทีก็บีบบีบในถุงนั้นเลยก็ได้นะคะ ถ้าใครสะดวกที่จะบีบในถุงนั้นเลยก็ได้จริงๆแล้วการผสมบอนสีเราควรจะผสมบอนสีแยกสายพันธุ์กันดีกว่า คือคือแยกการผสมเกสรข้ามฝักกันจะดีที่สุดค่ะ แต่พอดีทางสวนอุ่มเนี่ยมันไม่มีฝักที่เกสรที่ผสมได้พร้อมกัน แต่ด้วยความที่เสียดายก็เลยลองผสมในตัวเองไปก่อนค่ะ ก็ต้นเขาอาจจะยังไม่เล็กไอไม่ไม่ใหญ่มาก มันก็เลยจะได้ฝักประมาณนี้ ก็แกะแกะฝักออกนะคะ เพื่อที่บางทีไปปลายมันก็ไม่ติดเมล็ดหรอกค่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันอีกทีหนึ่งว่าเมล็ดจะเป็นสีอะไรหลายๆคนที่ยังไม่เคยรู้แล้วยังไม่เคยทำในตัวตัวนี้ก็ลองดูไปพร้อมๆกันนะคะ ทางสวนก็จะทำประมาณนี้แหละค่ะ ที่เป็นขั้นตอนการเก็บฝักแล้วก็การนำฝักไปล้าง จากนั้นถามว่าเพาะเลยได้ไหม เพาะเลยได้ค่ะ คือเพาะเมล็ดได้เลย แต่ก็ล้างน้ำออกนิดนึง เอาเมือกที่มันติดอยู่ในฝักเขาค่ะ ก็จะประมาณนี้อย่างที่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวอุ๋มจะบี้ให้ดูนะคะ ตัวนี้ค่ะเนี่ยฝักเขาก็จะเป็นแบบนี้อีกทีนึง ในฝักเขาจะมีฝักเขาก็จะหุ้มเมล็ดอีกทีนึงค่ะ ในในในฝักเนี่ยอาจจะมีหลายหลายเมล็ด บางฝักอาจจะไม่ติดเลยก็ได้ค่ะ ก็เห็นไหมคะ จะมีเป็นแบบสีขาวๆเล็กๆขุ่นๆเหมือนเม็ด เหมือนอ่าเหมือนเม็ดเม็ดอ่าเขาเรียกเม็ดอะไรนะ หลายๆคนอาจจะแบบดูแล้วเออเนี่ยมันเม็ดงาค่ะอ่ะเสร็จแล้วก็นำไปล้างเนาะ เราลงเรานำไปล้างลงในน้ำเปล่าปกติเรานี่แหละค่ะ หากระชอนที่มันมีตาข้างล่างเล็กๆนะคะ เพราะว่าเมล็ดของบอนสีเขาจะเล็กหน่อย พี่อุ๋มก็บี้ๆบางคนก็อาจจะบี้ก่อนเลยแล้วค่อยนำไปล้างอีกทีนึงก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ ก็บี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดนั่นแหละ ก็จะเป็นมีเมือกมีเมือกของเขาอยู่แล้วเนาะ ค่ะ ก็มาดูกันว่าเมล็ดบอนสีหน้าตาเป็นยังไงเนาะ นี่ อันนี้คือที่พี่ Aum บี้ฝักออกแล้วนะคะ ก็จะได้เมล็ดบอนสีแต่ไม่ได้นับจำนวนค่ะ ว่ามีเท่าไหร่น่า น่าจะเป็น น่าจะถึงหลักร้อยอยู่ค่ะ ก็ได้อยู่นะคะ อ่ะดูกันใกล้ๆนิดนึง เดี๋ยวพี่ Aum จะซูมให้ดูชัดๆนะคะ เป็นเมล็ดบอนสีลูกไม้นะคะ ลูกไม้ก็คือที่เขาเรียกกันก็คือกับเกิดจากการเพาะเมล็ด เราล้างฝักเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทิ้งไว้ให้แห้ง จากนั้นก็นำไปปลูก ก็จบคลิปตามแค่นี้ก่อนเนาะฝากสวนไม้อวบน้ำของ Aum Haworthia ด้วยนะคะ ทั้งช่อง ไอ จี YouTube แล้วก็เพจ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่นะ